ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของประเด็นที่หลายคนหยิบยกมาพูดคุยนะคะก็คงไม่พ้นเรื่องของ PM 2.5 นะพี่แอนเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็จะมาแบบถาโถมมาอีกแล้วเรื่องของสภาพอากาศแบบฝาชีครอบเนี่ยกทมสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยเจออีกแน่ๆ
ค่ะ อืม มันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากด้วยนะเราก็ไม่รู้จะทำกันอย่างไรแล้วอ่ะก็หลายวิธีทางแล้วนะคะแต่ว่า
ใช่ อืม
หลายๆท่านเนี่ยก็มีความคิดนะคะเสนอแนะไอเดียมาหลายๆอย่างว่า
อืม ค่ะ
ไอ้ปัญหาแบบนี้เราก็รู้นะว่าทุกปีมันจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็ช่วงไหน
อืม ค่ะ ใช่ อืม
รัฐบาลเนี่ยช่วยวางแผนล่วงหน้าหน่อยเถอะ
อืม
จะออกมาตรการอะไรต่างๆนานาห้ามผงห้ามเผาเนี่ยออกให้มันเนิ่นๆหน่อยก็ดีนะ
อืม ใช่และที่สำคัญ
เหมือนกับว่าทุกวันนี้เราเห็นเขาแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุนะ
เออ มันเหมือนกับว่า เรื่องฝุ่นแต่มันกลายเป็นประเด็นการเมืองพอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลเดิมเขาทำเอาไว้ดีแล้วแทนที่จะได้รับการสานต่อนะคะเขาอาจจะทำในส่วนของต้นน้ำกลางน้ำเอาไว้แล้วเนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลที่เข้ามาจริงๆแล้วถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องของการเมืองว่าเดี๋ยวรัฐบาลที่แล้วเนี่ยจะได้หน้าจะได้ เรื่องของคะแนนนิยมไปเนี่ยนะคะเพียงแค่สานต่อเท่านั้นแหละประชาชนก็จะไม่ต้องตกอยู่ในภาวะแบบนี้แต่ว่าเรื่องฝุ่นมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นการเมืองไปได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมประเทศไทยมันก็เหมือนการพายเรืออยู่ในอ่างแบบนี้ก็วนลูปกลับมาที่ปัญหาดั้งเดิมซึ่งมันก็รู้อยู่แล้วนะแต่แก้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องของการเมืองนั่นเองค่ะคราวนี้เนี่ยนายกเองก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะบอกว่าคาดว่าสัปดาห์หน้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยน่าจะกลับมาแรงก็เลยบอกว่าย้ำประชาชนนะคะไว้ใส่หน้ากากส่วนประเด็นเรื่องของฮามาสที่ปล่อยตัว 5 ตัวประกันไทยบอกว่าให้ฟังกระทรวงการต่างประเทศเขาแถลงเองก็แล้วกันส่วนประเด็น Entertainment Complex บอกว่าขอเวลาดูรายละเอียดข้อกฎหมายเพราะว่าเป็นของใหม่นะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ลงลึกเรื่องของสถานที่ตั้งค่ะ เรียกว่าให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นเลยนะคะสำหรับวันนี้ในส่วนของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ว่ามีการกำชับอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นายกบอกว่าก็เป็นมาตรการเดิมแต่ให้เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นซึ่งช่วงนี้ค่าปริมาณฝุ่นมันน้อยลงแต่คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะแรงขึ้นอีกนะคะก็ขอให้ประชาชนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงความคืบหน้านะคะเรื่องของร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนะคะถามว่าแจ้งมาหรือยังนะว่าต้องใช้เวลากี่วันนายกบอกว่ายังไม่ได้แจ้งมาแต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการเมื่อถามว่าเรื่องนี้ถือเป็นกฎหมายเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องเร่งผลักดันใช่หรือไม่นายกบอกว่าก็เป็นไปตามกระบวนการเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศเราซึ่งต้องใช้เวลาดูกันสักนิดให้รายละเอียดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะคะเมื่อถามอีกว่าการมี Entertainment Complex ได้เลือกสถานที่ไว้หรือไม่ว่าจะใช้ที่ไหนแล้วก็มีกี่แห่งนายกบอกว่ายังไม่ได้ระบุรายละเอียดขนาดนั้นมีเพียงการคุยแค่กลุ่มเล็กๆอยากจะให้เป็นอย่างไรที่ไหนแต่ว่ายังไม่มีการระบุลงไป ผู้สื่อข่าวก็เลยถามอีกนะคะว่าได้รับรายงานการปล่อย 5 ตัวประกันคนไทยในฮามาสหรือไม่ นายกบอกว่าเดี๋ยวให้กระทรวงการต่างประเทศแถลงเองก็แล้วกัน เมื่อถามว่าได้รับรายงานนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะเดินทางไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ไทยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อเปิดศูนย์ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นายกก็เลยบอกว่าได้ยินแล้วเดี๋ยวจะทำงานร่วมกันอีกทีหนึ่งเมื่อถามว่ากรณีทางการไทยทางการจีนเนี่ยนะคะให้ส่งตัวเฉอจื้อเจียงผู้ต้องหาชาวจีนทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีการรายงานเรื่องนี้เข้ามาหรือเปล่านะคะนายกก็เลยหันไปทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมก่อนจะบอกว่าค่ะรับทราบแล้วอยู่ในกระบวนการ